เดินเข้าบ้านแล้วเจอกะละมังพอดี <laughs> โอเค เราจะเก็บ เลยนะ อันนี้แบบว่า ใบโดนน้ำอะไรเงี้ย ก็เราก็ซาวข้าวเอาน้ำมาทิ้งไว้ตรงนี้ด้วย เราเด็ดเลยดีกว่า เด็ด เพราะมันน่าจะกรอบ อืม ใส่ไว้ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวต้นต้นนี้ต้องเอาออก เพราะว่า เพราะว่าต้นนี้มีต้นพริกมีอะไรอยู่เยอะไปหมดเลย ดึง เอ้ย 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 อันนี้แบบ มาเป็น อันนี้เราไม่มั่นใจว่ามันเป็นต้นอะไร แบบว่าโรยคะน้าโรย ต้น อะไรนะ ที่เป็นดอกสีขาวๆอะ ลืมชื่อละ เดี๋ยวไปเอามีดมาตัดก่อน มาแล้วได้มีดแล้ว มีดเขอะนิดหน่อย ดูรากเขา อ่า อาจจะพูดงงๆแล้วก็พูดช้าเพราะว่าเพิ่งตื่นจริงๆ <laughs> ว้าว ต้นใหญ่จังเลย โอเค เราจะตัดตรงนี้นะ โอ้โอ้ ได้แล้ว แล้วก็เสียดายดิน ดินดีมาก ปรุงดินรอบนี้ <laughs> โอ้โห โยนไว้แถวนู้นแล้วกัน แล้วก็ต้นใหญ่ตรงนี้ มาเลยเจเธอ โอ้โห <laughs> ยาวมาก เราจะตัด อุ้ยร่วง โอเค ไม่เป็นไร <laughs> ไปล้างได้นะจ๊ะ ต้นใหญ่ๆไปเลย อุ้ย โอเค อืม ตัดง่ายมากเลยอ่ะ กรอบ โอ๊ย ชอบอ่ะ ขนาดแบบเนี้ยคือมันอ่อนด้วยแล้วแบบ ไปปอกเปลือกนิดนึงนะ ก้านมัน อร่อยเวอร์ นุ่มมาก นุ่มๆกรอบๆ อุ๊ย อันนี้คือแบบ ยังไงนี้ ดูสิ อันนี้คือแบบยังไงนี้ โอ้โห ความแบบยิ่งใหญ่อลังการ ดึงแล้วนะจ๊ะ อุ๊ย <laughs> กะละมัง อ่ะ อืม อืม อือฮึ ก็ แล้วก็ตัดหน่อย อือฮึ อืม ปลูกแบบว่า ปรุงดินครั้งหนึ่งแล้วก็มีใส่ ปุ๋ยขี้ไก่บ้าง แบบว่า พอดีไปได้เจอขี้ไก่มา ก็เลย ก็เลยใส่เลย อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดให้หมด ไม่หมดอะ บางส่วน เอาต้นใหญ่ๆ เอาต้นเล็กๆจะได้เกิด จะได้ จะได้โต แล้วเราก็กิน อืม โอเค